จังหวัดสตูล ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลยืนยันพบชาวโรฮิงญา ห้าสิบเก้า คน บนเกาะเขตอำเภอตะรุเตา คาดเข้าข่ายขบวนการค้ามนุษย์ ต้องรอให้ทีมสหวิชาชีพตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง ในวันนี้ที่บริเวณเกาะดงซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของเกาะหลีเป๊ะหมู่ที่ แปด ตำบลเกาะสาหร่าย อำเภอเมือง จังหวัดสตูล และห่างจากเกาะหลีเป๊ะประมาณ เก้า ไมล์ทะเล เจ้าหน้าที่พบกลุ่มบุคคลซึ่งตรวจสอบในเบื้องต้นเป็นชาวเมียนมาจำนวน ห้าสิบเก้า คนค่ะ แยกเป็นหญิง ยี่สิบสาม คน ชาย สามสิบเอ็ด คน และเด็กอีก ห้า คน อยู่เป็นกลุ่มๆบนเกาะดังกล่าว จากการเข้าตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวพบว่าทั้งหมดต้องการลักลอบไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย เดินทางมาจากประเทศเมียนมาประมาณ สอง เดือน เจ็ด วัน โดยตกลงค่าเดินทางคนละ ห้าพัน ริงกิต ซึ่งมีเรือนำส่งทิ้งไว้อย่างที่เกิดเหตุประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ ในเบื้องต้นได้ควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สำหรับเส้นทางการนำชาวเมียนมามาปล่อยทิ้งที่เกาะดง การข่าวพบว่าห่างจากจุดที่เคยพบเรือชาวโรฮิงญาแตกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เดือนมิถุนายน ก่อนเพียง ห้า ไมล์ทะเล และยังพบอีกว่ากลุ่มชาวเมียนมาชุดนี้ได้เดินทางมาด้วยกันทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คน มีเพียง ห้าสิบเก้า คนที่พบว่ามีปัญหาเรื่องการจ่ายค่าหัวคิว ซึ่งได้รับการยืนยันจากชาวเมียนมาว่ามีชาวมาเลเซียขับเรือมาส่งโดยอ้างว่าที่นี่คือเกาะลังกาวี ซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ทัพเรือภาคที่สาม อุทยานแห่งชาติตะรุเตา ฝ่ายปกครอง ตม.เข้าตรวจสอบในพื้นที่และเตรียมเคลื่อนย้ายชาวเมียนมาขึ้นมาดำเนินคดีหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย พร้อมสอบปากคำเส้นทางการเข้ามาว่ามีการเชื่อมเครือข่ายเส้นทางการค้ามนุษย์หรือไม่ ก่อนเตรียมผลักดันประเทศต่อไป นายเอกรัฐ หลีเส็น ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลระบุว่าได้รับรายงานเรื่องนี้แล้ว ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอนของชุดกองทัพเรือภาคที่สาม พร้อมอุทยานแห่งชาติตะรุเตาตามหลักสิทธิมนุษยชน ให้ข้าว ให้น้ำ ส่วนเส้นทางการมาจะเข้าข่าย ขบวนการค้ามนุษย์หรือไม่ ต้องให้ทีมสหวิชาชีพสอบสวนว่าเข้าข่ายหรือไม่ เบื้องต้นพบว่าน่าจะเข้าข่าย ส่วนมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ทีมสาธารณสุขจะเข้าประเมินสุขภาพค่ะ โดยทุกฝ่ายจะต้องเข้าสอบสวนว่าการมาเพราะสาเหตุอะไร มาถูกทิ้งไว้หรือว่าถูกคลื่นลมมรสุมในระยะนี้ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างหลายฝ่ายดำเนินการตามขั้นตอนอยู่ค่ะ News24 สถานีประชาชน นิตยาแสงมณี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน